ต่อมาได้เลยครับ ดังนั้นอันนี้คือส่วนสุดท้ายแล้วครับ AI ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทำงานควบคู่ไปกับสิ่งที่เรียกว่า RPA ได้ Robotic Process Automation ครับ เพราะว่าปัจจุบันนั้นการที่มีหุ่นยนต์มาช่วยในการทำงานที่ซ้ำซ้อนได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ อันนี้ขอไปเร็วๆเลยครับ อันนี้ข้ามไปเลยก็ได้ครับ พอดีเหลือ1นาทีเนาะ อันนี้ข้ามไปเลยครับ มายกหน้านี้แบบเร็วๆดีกว่า ตัวอย่างในการใช้ AI กับ RPA มีอะไรบ้าง อันแรกสุดใช้ AI ครับ ช่วยในการวิเคราะห์เอกสารที่ยังไม่มีโครงสร้าง ช่วยสร้างโครงสร้างให้มาก่อน หลังจากนั้นค่อยส่งข้อมูลให้ RPA นำไปป้อนต่อในระบบได้ สมมุติเรามี Excel เรามี Excel แต่ว่า Data นั้นอ่ะมันยังไม่ถูกการ construct นะครับ เราก็สามารถใช้ AI ในการสร้างให้มันเป็นระบบก่อน แล้วค่อยส่งต่อไปให้ RPA โยนเข้าไปในระบบได้ เห็นไหมครับ งานแค่นี้ก็สามารถเพิ่มเวลากลับมาให้เราได้อย่างเยอะเลยทีเดียว ตัวต่อมาให้ RPA ครับทำงานก่อนบ้าง RPA ช่วยดึงข้อมูลลูกค้ามาจำนวนมาก และหลังจากนั้นเราค่อยใช้ AI ในการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าว่าเป็นอย่างไรในการแนะนำสินค้าที่เหมาะสมให้เขาแบบ personalization ได้นะครับ หรือแม้แต่ AI ช่วยตรวจจับรายการที่ผิดปกติก็ได้ และหลังจากนั้นเราก็ใช้ RPA ในการตรวจสอบเพิ่มเติมแบบอัตโนมัติได้อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้ในสองส่วนไม่ว่าจะเป็น robotic หรือ AI เนี่ยมาทำงานที่เป็น automation ได้มากยิ่งขึ้น หากหาเจอผมเชื่อว่าทุกท่านจะได้เวลากลับมาในการทำงานที่สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นได้ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาได้เลยครับ ดังนั้นอันนี้คือหน้าสุดท้ายครับ ปิดท้ายเลยนะครับกับเวลา 1 ชั่วโมง 11 นาทีครับ AI คือเครื่องมือที่ทรงพลังครับ เห็นด้วยใช่ไหมครับ แต่นะครับมีแต่ด้วยนะ แต่ครับ Enter ครับ คุณค่าที่แท้จริง นั่นคือวิธีการที่เราจะส่งมอบ ส่งมอบอะไรไปดูกันครับ ประสบการณ์ครับ รวมถึงนะครับ ประสบการณ์ที่มีความหมายและยึดลูกค้าหรือว่าผู้ใช้นั้นเป็นศูนย์กลางนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ครับจบเวลาพอดีผมอยากกลับมาย้ำอีกครั้งหนึ่งสั้นๆว่า AI นั้นไม่ได้มาแทนมนุษย์ครับ แต่ AI นั้นจะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของมนุษย์ให้มากยิ่งขึ้น ให้เวลาเทาไปใช้ในการคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากยิ่งขึ้นด้วยต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับฟังกันมาครับสำหรับวันนี้ผมซันธีรพลอมัยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ